สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ในเกม Ragnarok Origin นั่นเองครับผมในคลิปนี้นะฮะผมจะมาตอบคำถามเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่ถามเข้ามาว่าโอ้ย paladin จะเข้าวันไหน sage จะเข้าวันไหน alchemist bard dancer rogue ผมเนี่ยจะได้เล่นเมื่อไหร่นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาพูดให้ฟังกันครับผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอแจ้งก่อนนะครับผมว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้เนี่ยเป็นการเปรียบเทียบกับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนั่นเองครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ global กับไต้หวันเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับผมโอเคครับมาเริ่มที่อาชีพแรกก่อนเลยนะครับก็คืออาชีพที่เข้ามาแล้วอย่าง Monk นั่นเองนะครับผม Monk นะครับในเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยจะใช้เวลาหลังจากเกมเปิดเนี่ย41 วันนะครับผมถึงจะเข้ามานั่นเองส่วนเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยใช้เวลา 42 วันนะครับผม Monk ถึงจะเข้ามานั่นเองนะเห็นไหมครับว่ามันคลาดเคลื่อนกันแค่วันเดียวเท่านั้นเองอาชีพต่อมานะครับก็คืออาชีพ Paladin นั่นเองครับผมสำหรับ Paladin นะครับในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยมีการนำเข้ามานะครับหลังจากที่เกมเปิดให้บริการไปแล้ว 98 วัน หรือว่าประมาณ 3 เดือนกว่าๆนั่นเองนะครับผมถ้าเทียบกับเซิร์ฟเวอร์ global แล้วเนี่ย global เนี่ยถ้าเหมือนไต้หวันเป๊ะๆนะมันก็จะมาช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมารอดูกันนะผมไม่คิดว่าไม่น่าจะเกินต้นเดือนกรกฎาแน่ๆนะครับแต่ว่าไม่แน่นะครับทางทีม Dev เนี่ยอาจจะมาเร็วกว่ากรกฎาก็ได้ครับเพราะว่าผมเนี่ยเคยได้ไปคุยกับทีม Dev แล้วเขาบอกว่าการอัปเดตของเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยจะเร็วกว่าไต้หวันด้วยนั่นเองครับ ต่อมานะครับผมอาชีพที่จะเข้าหลังจาก Paladin นะครับผมก็จะเป็น Alchemist Bard แล้วก็ dancer 3 อาชีพพร้อมกันเลยนะครับผมซึ่ง Alchemist Bard แล้วก็ dancer นะครับในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยมีการนำเข้ามาหลังจากที่เกมเปิดให้บริการมาแล้ว 154 วันนั่นเองครับถ้าเกิดว่า global มาตามนี้นะครับก็จะมาในช่วงต้นเดือนกันยายนนั่นเองครับสำหรับ 3 อาชีพนี้นะครับใครที่รอเล่นอยู่นะครับคิดว่าไม่เกินต้นเดือนกันยาเนี่ยก็น่าจะมาให้เล่นแล้วนะครับในเซิร์ฟเวอร์ global นั่นเองครับและคู่สุดท้ายนะครับที่จะเข้ามาใน Ragnarok Origin นะครับนั่นก็คือ Rogue แล้วก็ Sage นั่นเองนะครับผมสำหรับ 2 อาชีพนี้นะครับในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับมาหลังจากที่เกมเปิดให้บริการแล้ว 218 วันนั่นเองครับถ้าเกิดให้เทียบกันนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยก็น่าจะมาในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนหรือเร็วกว่านั้นนั่นเองนะครับผมก็ใครที่รอเล่น 2 อาชีพนี้อยู่ไทม์ไลน์เนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะโอเคครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไทม์ไลน์ของแต่ละอาชีพเนาะแต่ว่าในความคิดผมเนี่ยผมคิดว่าอาชีพต่างๆที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้นี้นะครับอาจจะมาเร็วกว่า ไทม์ไลน์ของไต้หวันก็ได้นะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่อัปเดตเร็วที่สุดนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยได้มีการไปคุยกับทางทีมผู้พัฒนามาเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับฝากเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับผมว่ารอเล่นอาชีพ 2-2 อาชีพไหนบ้างนะครับผมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปเกม RO อีกต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ